สวัสดีครับผมนายอุดมบุรณพานิชนะฮะประธานกลุ่มวิสาหกิจอุดมมะนาวนะฮะ ก็จะมาขอเล่าประวัติความเป็นมาของอุดมมะนาวหรือว่าอุดมมะนาวการ์เด้นนี่นะฮะ ให้เพื่อนๆได้รับทราบรับฟังนะฮะ สืบเนื่องจากในอดีตเนี่ยผมเป็นโรคภูมิแพ้นะฮะ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้ดื่มน้ำมะนาวเนี่ยนะฮะ ก็เลยทดลองดื่มน้ำมะนาวทุกๆเช้านะฮะ เอาน้ำมะนาวมาคั้นดื่มตอนเช้านะทุกเช้าเป็นเวลาประมาณสามเดือนเศษนะปรากฏว่า โรคภูมิแพ้หายไปนะฮะ เสร็จแล้วก็เลย ปลูกมะนาวเนี่ยเพื่อไว้รักษาตัวเองแล้วก็เอาไว้บริโภคภายในครัวเรือนนะฮะ และภายหลังจากเกษียณราชการก็ได้ขยายพื้นที่นะ ขยายพื้นที่จากไม่กี่สิบต้นเนี่ยนะฮะมาเป็น สี่ห้าร้อย ต้นนะฮะ เพื่อเป็นงานอดิเรกแล้วก็เพื่อเป็นอาชีพเสริมนะฮะ ต่อมาเมื่อผลผลิตออกสู่ตลาดเนี่ย ในภาวะที่มะนาวขาดตลาดก็ได้ราคาดีแต่ในภาวะที่มะนาวล้นตลาดนะฮะ ก็มี ราคาตกต่ำหน่วยงานราชการในพื้นที่รวมทั้งมหาวิทยาลัยสถาบันศึกษาก็มาให้ความรู้ให้คำแนะนำนะให้ความรู้คำแนะนำ ให้แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะฮะซึ่งเราก็ได้ทดลองแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อยู่สามตัวนะฮะตัวแรกก็คือมะนาวดอง มะนาวอบน้ำผึ้งและก็น้ำมะนาวพร้อมดื่ม ซึ่งผลประกอบการก็คือสองตัวหลังนะฮะก็คือมะนาวอบน้ำผึ้งกับ น้ำมะนาวพร้อมดื่ม กิจการไปได้สวยนะฮะ เสร็จแล้วก็ได้ ขอมาตรฐานนะฮะ จากกระทรวงสาธารณสุขก็คือผ่านมาตรฐานออ ยอนะฮะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเราก็ได้นำสินค้าเราเนี่ยสู่ตลาดหลักก็คือตลาดสามชุกร้อยปีนะฮะ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็ส่งผลิตภัณฑ์ของเราเข้าประกวดนะฮะ โดย ผู้ดำเนินการจัดประกวดคือสสวหรือ เอส เอ็ม อี นะฮะเราได้รางวัลชนะเลิศที่หนึ่งของประเทศไทยนะก็เป็นความภาคภูมิใจของเรานะฮะ เราก็จะพยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราไปเรื่อยๆนะฮะ ในส่วนของ ผลผลิตที่เป็นวัตถุดิบนะเราก็ยังมีส่งนะฮะตลาดหลักของเราก็คือร้านกาแฟชายทุ่งนะฮะเป็นลูกค้าประจำของเรานะฮะ ร้านกาแฟชายทุ่งของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะฮะอยู่ที่คลองสี่ปทุมธานีนะฮะสั่งมะนาวจากสวนของเราสัปดาห์ละแปดร้อยผลนะโดยเฉลี่ยนะเราส่งให้พระองค์ท่านมาเกือบสามปีแล้วนะฮะและตลาด หลักอีกแห่งหนึ่งนะที่เราเพิ่งดำเนินการส่งไปได้ประมาณสักครึ่งปีแล้วนะฮะสัปดาห์ละประมาณสองร้อยลูกก็คือครัวโบกี้การรถไฟนะฮะขอขอขอบคุณมาณที่นี้นะฮะ ก็อยากจะฝากว่าผลิตภัณฑ์อุดมมะนาวนะฮะ หรือน้ำมะนาวพร้อมดื่มของเรานะฮะ ดับกระหาย ไล่หวัด หายเมา หายง่วงหายเพลีย แต่ไล่ได้แต่หวัดนะฮะไล่เมียไม่ได้นะฮะ ก็ ฝากนะฮะผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะฮะโปรดให้การ สนับสนุนกิจกรรมหรือกิจการอุดมมะนาวของเรานะฮะขอขอบคุณมาณที่นี้นะฮะถ้าท่านใดสนใจติดต่อนะฮะก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ห้า นะฮะหรืออีกหมายเลขหนึ่งก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง นะฮะ ก็ขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะฮะที่ให้การสนับสนุนอุดมมะนาวมาโดยตลอดครับขอบคุณมากครับ